สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ เดิมเสริมรากตั้งแต่ สองทุ่มนะครับ <laughs> กว่าจะเสร็จ ประมาณห้าสิบรากได้นะครับ เป็นต้นทุเรียนป่านะครับ เอ่อเสียบยอดบนเป็นก้านยาววัดศักนะครับเนี่ยครับลักษณะ ใบก้านยาววัดศักปลายใบจะแหลมนะครับ เป็น ก้านยาววัดศักจากศูนย์วิจัยนะครับ ไม่ได้นับนะครับคร่าวๆห้าสิบรากนะครับ ทำเอาฮานะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย เป็นทุเรียนป่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู ว่าเป็นต้นเม็ดป่าเสียบยอดแล้วนะครับ อ่าตอนนี้สูงประมาณสามเมตรแล้วนะครับ ส่วนต้นนั้นที่ยังไม่ได้เสียบเดี๋ยวเราจะพาไปเสียบข้างบนเลยนะครับเสียบสูงสองสามเมตรไปเลยนะครับ ทำต้นเดียวนะครับทำเอาฮานะครับ <laughs> ดูครับ <laughs> หมาวิ่งเข้าไม่ได้เลยนะครับ งานทดลองนะครับทำสักสองต้นนะครับ